สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธ์ บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิว ที่ดินที่อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวา เป็นที่สวยหน้ากว้างนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดง สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที มีไฟฟ้า มีประปาส่วนภูมิภาค นะครับ ราคาขาย เก้าแสน บาท เก้าแสน บาท เท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ หน้าโรงเรียน วัด บึง บ้านสนม อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ เนี่ยโรงเรียนครับอยู่ข้างหน้าข้างหน้านะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะสร้าง พักบ้านพักอาศัยหรือ จะ สร้างเป็น ร้านค้า ก็ดีนะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ติดกับชุมชนอยู่ในชุมชนนะครับ ราคาขายเพียง เก้าแสน บาทเท่านั้น ราคา เก้าแสน บาทนี้ก็ ยังลดได้นะครับ ต่อรองกันได้ ฉะนั้นท่านที่สนอกสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดต่อผมนายพิสิทธ์ บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก แปด แปด ห้า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดิน และก็ทีมงานที่ไว้วางใจให้ผมนายพิสิทธ์ บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ได้มาทำการรีวิวเพื่อเป็นสื่อ ในการนำเสนอขายในลำดับต่อไป วันนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ